บอกบอกแล้วให้พูดก่อนผม
คือ จริงๆจริงๆผมยอมรับนะครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องใหม่ที่เราก็เพิ่งเพิ่งเห็น แต่มันเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมอยู่แล้วนะแต่เราอยากชื่นชมมากขึ้นในโอกาสข้างหน้าก็เลยต้องมีคำเสนอแนะ เพราะถ้านั่งชมกันอยู่ก็ไม่มีโอกาสได้ปรับปรุงแน่นอน แต่เราชมจริงๆอันนี้ชมจากใจจริงเพราะว่าเจอแอมตั้งแต่น้ำท่วมแล้วแหละ ไม่ได้เจอนะครับคุยทางโทรศัพท์ <laughs> ไม่รู้แอมคนไหน <laughs> ก็คุยกันแต่ว่าอันแรกก็คือเจอผมว่าสถานการณ์ วิกฤตขนาดนั้นมันจะมีความขัดแย้งสูง ในระดับพื้นที่ ถ้าเราคิดจะเป็น คิดจะทำงานยาวโดยใช้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นเครื่องมือ ในความสัมพันธ์กับชุมชนเนี่ยอันนี้ต้องคิดหนัก คิดหนักก็คือต้อง ข้ามพ้นความขัดแย้งในชุมชนให้ได้ อย่าไปเอาแค่ประเด็นคนธรรมดาในความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นในช่วงภาวะวิกฤตมันจะมีความขัดแย้งแต่ถ้าเราเอาความขัดแย้งนั้นไปอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งนั้นเราจะเป็นคู่ขัดแย้งเสียเอง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่แล้วเกิดขึ้นจริงที่ ที่ที่เจอนะหลายที่มันจะเกิดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งต้องข้ามพ้นความขัดแย้งของพื้นที่ให้ได้และอย่าไปเป็นคู่ขัดแย้งเสียแทน ก็คือไปเป็นคู่ขัดแย้งแทนที่เขาขัดแย้งกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือ ผมว่า การทำกิจกรรมในการ ช่วยเหลือในเชิงแรกนะช่วงแรกนะที่เป็นบริการเนี่ย ให้ใช้วิกฤตในช่วงนั้นนะเป็นเป็นสร้างความสัมพันธ์กับชุมชน อย่าเป็นแค่ผู้ให้เพื่อได้ให้และสบายใจ อย่าเป็นผู้ให้เพื่อให้อาสาสมัคร ได้มีกิจกรรมทำอันนี้ความรู้สึกผมผมคิดว่าไม่ใช่แบบนั้นเพราะว่าผมเคยเป็นผู้ประสบภัยด้วยผมจะคิดต่าง พอสมควรผมคิดว่าอย่างนั้นประสบภัยหนักนะ นะครับ อันที่สองอันต่อมาก็คือว่า เวลาลงไปช่วยชุมชนเนี่ยถ้าผมฟังทั้งสองที่นะครับ เป็นเหมือนกับว่าเราทำให้ชาวชุมชนช่วยเราถ้าฟังเนี่ย ซึ่งผมว่าถ้าวิธีคิดอันนี้นะจะจะไม่สามารถสร้างความยั่งยืนได้เลย เพราะเราบอกว่าชุมชนจะช่วยเราจะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราอันนี้ถ้าความคิดถ้าพูดฟันธงก็คือผิด นะครับ เราต้องไปบอกว่าเราไปช่วยชุมชนได้อย่างไร ไม่ใช่ชุมชนช่วยเราได้อย่างไรนะครับ ถ้าชุมชนจะทำแล้วเราถึงช่วย ไม่ใช่เราให้ชุมชนช่วยเราอันนี้ผมว่าผมว่ากลับไปกลับมากันอยู่ต้องต้อง ต้องต้องคิดกันนี้นะครับ อีกอันหนึ่งที่น่าเป็นบทบาทหน้าที่เราก็คือว่าเราต้องสามารถเป็น คนประสาน กลางอะระหว่างคือสมมติว่าเราเนี่ยมีมีภาคีเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเนี่ยชุมชนก็ไม่รู้จักใครหรอกถ้าเราลงแล้วเราเป็นคนประสาน สนับสนุนกลางตามความต้องการของเขาอะ แต่เรา จะกำหนดคือมันเป็นปัญหามากในเรื่องภัยพิบัติเนี่ยก็คือว่า หลายองค์กรจะลงไปทำตามโครงการตัวเองอะครับ ชุมชนต้องการอย่างอื่นแต่เขาอยากให้อย่างนี้อะ เพราะผมเคยเจอมาเยอะเราอยากได้เครื่องมือประมงเขาอยากให้บ้านอะมันไม่ตรงกันเลย อย่างนี้มันจะเป็นปัญหา
ก็บ้านหลังที่ห้า
อ่าหรือเรือหลังที่สาม <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นปัญหาแบบนี้แต่ถ้าเราเราไปหนุนตามที่เขาต้องการ ให้มันเกิดจากชุมชนเขาจริงๆเนี่ยมันมันมันจะเกิดความยั่งยืนและเราต้องไม่ทำ เราแค่ยุให้เขาทำนะถ้าเราทำเมื่อไหร่เขาก็จะรอเราทำตลอดไปครับ เพราะว่า สี่ร้อย กว่าชุมชนในสึนามิ มีไม่กี่ชุมชนที่ลุกขึ้นมาทำที่เหลือเราให้คนอื่นทำให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือจุดจุดสำคัญอันหนึ่ง ในขณะเดียวกันผมคิดว่ามันมีเป้าหมายสองส่วนถ้าฟังเนี่ยนะครับ อันที่หนึ่งก็คือต้องการพัฒนาอาสาสมัครด้วย แต่ต้องพัฒนาท่ามกลางการทำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดปล่อยให้ทำไปไม่พัฒนาไปด้วยเนี่ยก็สุดท้ายก็จะมีวิธีคิดไปแล้วนะไม่สามารถกลับมา ไปทำอีกแบบหนึ่งได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นต้องพัฒนาไปพร้อมกัน นะครับ ในขณะที่พัฒนาอาสาสมัครเนี่ยเราต้องพัฒนาแกนนำชุมชนไปด้วยนะครับ ทำกิจกรรมเสร็จ ทำเสร็จก็เสร็จนะ แต่ว่าได้อะไรอะ แกนนำชุมชนเขาเข้าใจกิจกรรมเราแค่ไหน ผมว่าถ้ามี ชัดเจนว่ากิจกรรมที่เราทำต้องคู่กันสองสองส่วนพร้อมกันไปก็คือว่าพัฒนาอาสาสมัครและพัฒนาแกนนำ แล้วก็ต้องให้เขารู้แต่ถ้าใครจะให้เขารู้เราต้องรู้ก่อนนะครับ เราไม่รู้แล้วไปชี้นำชุมชนที่ไม่รู้ตามเรามันไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่รู้เราจะไปแนะนำชุมชนยากนะครับ เหมือนที่แรกๆที่คุณหมอไปไปยุพวกผมนี่แหละยุได้ยุดียุ ยุจนไม่ได้อยู่บ้านนะครับคุณหมอ แต่ว่าก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกภูมิใจที่ที่ได้ทำ ทีนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เอ่อแต่ว่าแต่ว่าเรื่องที่ทำใจอันนี้ยอมรับอยู่แล้วนะครับเห็นอันนี้ไม่คือไม่ต้องชมนะ เพราะว่าอยากให้ให้เป็นคนรุ่นใหม่ที่เกิดขึ้นในอนาคตได้เข้าใจ วิถีทางกระบวนการของมัน ก่อนที่จะลงไปทำ แล้วก็ไปทำพร้อมกันถ้าบ้านหลวงก็เรียกพีในไถพีในไถหมายถึงอะไรโตในขณะที่ไถนานะครับ หมายถึงว่ามันเรียนรู้ไปด้วยกับการทำนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ให้กำลังใจที่จะ ได้เรียนรู้ร่วมกันในอนาคตหรือมีโอกาสก็ยินดีที่จะแลกเปลี่ยนได้นะครับขอบคุณครับ